ขนมกุยช่ายที่ทำง่ายสุดๆค่ะแล้วอร่อยลงตัวมากๆเลย สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มหนึบทำง่ายไปลงมือทำกัน ใบกุยช่าย สามร้อย กรัมค่ะ หั่นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ช้อนสำหรับตวงแป้งเป็นช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะ ตักพูนๆ ตามด้วยข้าวโพดดิบ หนึ่ง ฝัก ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย สอง ช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันตามด้วยน้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง สิบ ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วใส่น้ำเปล่า หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลย พิมพ์ที่เบลใช้วันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด เจ็ด เซนค่ะ ทาน้ำมันที่พิมพ์ก่อนนะคะแล้วก็ใส่ขนมกุยช่ายลงไปได้เลย แล้วก็กดให้แน่นค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันค่ะ น้ำสำหรับนึ่งขนมกุยช่ายใส่ประมาณ สาม ข้อนิ้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดก่อน ก่อนนำขนมกุยช่ายขึ้นไปนึ่งค่ะ นึ่งไฟแรง สิบห้า นาที พอนึ่งเสร็จแล้วให้พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนแกะเขาถึงจะแกะง่ายและไม่ติดพิมพ์ค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ เบลจะใส่สูตรน้ำจิ้มกุยช่ายและตัวขนมกุยช่ายไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ กดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย